จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยงผสมชา Nissan X-Trail B Exclusive
จะกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยน่ะ มันต้องใช้ตะเกียบที่เข้าคู่กัน เฮ้ย มันต้องซดดังๆแบบนี้
นี่ทิชาเดี๋ยวพี่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆดีไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกัน
เฮ้ยพี่แค่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆเองอ่ะไปเถอะ เออ
ทำอย่างนี้กับชาใช่ไหม
ทำยังไงก็ ทำดีด้วยไงก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ได้งั้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วแค่นี้แหละ
โอ้โห ตกใจแทบตาย
อะไร
กินนี่ โทรศัพท์ปะโถเอ้ย
เมื่อกี้พี่จะพูดอะไรนะ
พี่พูดว่าพี่จะพาทิชาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยทิชาบอกได้ทำอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยโทษ
พี่ตกใจเลย
คุยโทรศัพท์อยู่
คุยโทรศัพท์
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ปะเลี้ยงนะ
ทำไมง่ายจังอ่ะ
อ่ะหนูจะไม่คุยถ้าไม่คุยแค่นี้นะ
เฮ้ยนี่คุยโทรศัพท์อยู่ปะเนี่ย
เปล่านี่พูดจริง
เอาลูกมาทิชา
ไป ลูก
ลูกทักทายลูกยัง
สวัสดีลูก
<laughs>
โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยเลย โคตรอร่อยเลย
เรื่องปรุงอ่ะมันหอมมะนาวรู้ว่าใช้มะนาวแบบมะนาวจริงๆอ่ะ
ครับมะนาวแท้ครับ
จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยงผสมชา Nissan X-Trail B Exclusive สัมผัสประสบการณ์ dtac 4G ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
พี่ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้มันคุ้นๆมากเลยนะ มันเหมือนมาจากหนังเรื่องหนึ่งหนังไทย อยากได้ยินว่ารักเกิน
หนังประวัติชีวิตของอัศนีวสันต์เหรอคะ
ใช่ครับผมเล่าตั้งแต่พี่ป้อมเข้าวงการ อีบ้ามันเป็นชื่อเพลงประกอบภาพยนตร์มันก็คือแรงบันดาลใจมาจากเพลงพี่ป้อมพี่โตแหละแต่ว่าเอามาร้องใหม่โดยคุณดาแอนดอฟฟีไอ้เมื่อกี้ที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเหมือนฉากหนึ่งในหนัง
อือหือ เอาจริงเหรอ
ที่พระเอกกับนางเอกกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่แล้วพระเอกอะพยายามสารภาพบอกรักนางเอก
อ๋อ
แต่นางเอกดันคุยโทรศัพท์ด่าเป็นชุดเลย
นี่อย่าบอกนะว่าเพราะหนังเรื่องนี้เลยพามากินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ดิศิลปะนะกินก๋วยเตี๋ยวอะ ในหนังอะนางเอกยังบอกเลยว่า สุดยอดเคล็ดลับการกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยมันคือการเลือกตะเกียบให้เข้าคู่กัน ให้เหมาะสมกันที่สุด
เพื่อ
เวลากินก๋วยเตี๋ยวมันจะได้ไม่เสียอารมณ์คีบอะไรเข้าปากอยู่กับตะเกียบเลย
อ๋อก็คือไม่หลุดออกจากตะเกียบ
ถูกต้องเรื่องราวของผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเจ๋งมากชีวิตโคตรเท่ผู้ชายคนหนึ่งชีวิตห่วยมากทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จกับผู้หญิงที่ชอบกินเส้นเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อผู้ชายห่วยพยายามหนีออกจากชีวิตผู้ชายเจ๋งทั้งที่สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกด้อยไปมากกว่า
อืมมันเข้าแบบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเหมือนทำอะไรพอไม่สำเร็จพอเห็นเพื่อนมันโอ้โหมันรู้สึกไง
อืม
ก็เลยพยายามตีตัวออกห่างแต่ยิ่งทำมาแล้วก็แล้วแต่กลายเป็นว่าไปไหนก็เจอเอาเจออีกแล้วเจออีกแล้วไอตัวเหยเนี่ย
อืม อืม อืมหืม
หลอกแม่มาว่ามาเรียน
แล้วมาทำอะไร
จริงๆมาเล่นดนตรี
อ๋อ
วงเจ๊งวงแยกกันก็ไปขายแผ่นเสียงอยู่เจ้าของร้านแผ่นเสียงเก่าไงพี่ตุลพันธ์เป็นคุณป้าก็เล่นด้วย
แต่ อ๋อ
ตัวเหยนี่คุณบิ๊กทองภูมิตัวเจ๋งนี่คุณกายนวพลปรากฏว่าตอนที่ไปขายแผ่นเสียงก็ไปเจอนางเอกนี่แหละค่อยๆก่อเกิดเป็นความรู้สึกดีๆโดยที่ไม่รู้เลยว่านางเอกเป็นแฟนกับ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
กาย
อ่ะจริงเหรอคือเป็นแฟนเพื่อนตัวเอง
ถูก
เห็นบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต
นั่นแหละ แล้วก็ไปดราม่าตอนที่มารู้นี่แหละแต่ในเรื่องสะดุดตรงนี้แหละ นางเอกกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ตรงไหน กินก๋วยเตี๋ยวอ๋อแล้วมันสะดุดยังไงเหรอ
อ้าวที่นี่ไงร้านพันเส้น ร้านพันเส้นขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของก๋วยเตี๋ยวอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ท่ารีเอง
อ๋อ
แล้วบรรยากาศร้านน่ารักจะตายนะ
ใช่เป็นจากร้านน่ารัก
ช่วงหน้ากลับมาดูเมนูเส้นของร้านพันเส้นจากที่เราดูหนังเรื่องอยากได้ยินว่ารักกัน
ค่ะ
แล้วต้องมากินเส้นถึงที่นี่ครับจะน่ากินขนาดไหนช่วงหน้า
สัมผัสประสบการณ์ dtac 4G ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
เป็นไรคะ
ตกหลุมรัก
ตกลงรักอะไรหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
น่ากินเลยรักอะไรอย่างนี้
หน้าตาดีมากหน้าตาดีมาก
หน้าตาดีเหมือนพี่เจ้าของร้านเล
ท่านอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ
ยพี่เจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เขานั่งงงๆเอ๊ะจะให้ฉันทำไงดีนะ
โอ้ร้านชื่อพันเส้นเนาะ
ครับ
ความหมายคงไม่ต่างจากหัวใจเรา
อะไรวะพี่
ที่เราคิดว่าก็คงเป็นเรื่องราวของเส้น
ใช่ครับ ก็คือร้านเราเส้นเยอะครับ16เส้น เราก็เลย มั่วๆไปเลยพันแล้วกัน
เพราะว่าถ้าตั้ง16เส้นก็ดูเอ้ย16เส้นเห
เอียง
คุยจาก16 เส้นคืออะไรวะ
รอวะอะไรวะ
16 เส้น16เส้นถามหน่อยมีเส้นอะไรบ้าง
เฮ้ย
แบ่งเป็นเส้นไทยกับเส้นฝรั่งเลยครับ เส้นไทยก็เส้นเล็กเส้นหมี่อะไรมีหมดเหมือนกัน
อ๋อ
เส้นฝรั่งเส้นพาสต้าฟูซิลี่สปาเกตตี้อย่างเงี้ยครับ
คืออาจแสดงว่าร้านนี้อย่างแรกที่ต้องสั่งเลยคือสั่งเส้นก่อน
อ่าใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เส้นเป็นหลักเพราะว่าความหลากหลายของเส้นนี่แหละ
ครับผม
นอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่พันเส้นดังก็คือเรื่องท็อปปิ้งในเมนูเส้นของเขา
อ่าครับ ครับก็เลือกได้3อย่างเลย เป็นหมูทำต่างๆแบบหมูก็หมูกรอบหมูก้อนทอดแล้วแต่เรามาทำเป็นหลายๆกระบวนการนะครับก็เลือกได้3อย่างต่อหนึ่งชาม
นะฮะทำไมถึงเลือกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
จริงๆแล้วพวกเราชอบทานก๋วยเตี๋ยวกันด้วยครับผมมีหุ้นส่วนอยู่ประมาณ8คนเลยแหละร้านนี้ใช่ใช่เยอะหน่อยแต่ผมก็คือมาเป็นคนดูแลร้านเป็นหลักพวกเขาก็ทำงานกันอะไรเงี้ยครับก็คือชอบไปทานนู่นทานนี่อะไรเงี้ยเราก็เอ้ย
8 คนเหรอ อืม อืม อืม
เราก็มีสูตรนี่นามีเราก็มีญาติผู้ใหญ่ที่เราทำเป็นอะไรเงี้ยเออทำไมไม่ลองเปิดดูอะ
อืม เออ
ก็เลยหา location ก่อนมาเจอที่อารีพอดีมี
อืม
อารีก็ออฟฟิศเยอะก็โอเคลุยเลยแล้วกัน
ครัวตัวเอ็มมาครับแนะนำมา3เมนูด้วยกันเมนูแรกที่อยากพูดถึงนะเมนูอะไรครับ
ครับ ตรงกลางเลยครับเป็นคอนเซปต์ร้าน
ครับผม
Mix and Match นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว Mix and Match ก็คือเลือกเส้น1เส้นกับท็อปปิ้ง3อย่างอันนี้ผมลองเลือกมาให้ก่อนเป็นเส้นฟูซิลี่ครับ
อืม อ่า
คือสปาเกตตี้เส้นแบนๆครับ
อ่า อ่า
แล้วก็
อ๋อ
match กับท็อปปิ้ง3อย่างคือสันคอหมูย่างครับหมูสับก้อนทอดแล้วก็หมูสับสลาย
อย่าช้าดีกว่า จัดเลย
ค่ะรอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเกี๊ยมอีหมูสับเด้ง
แค่หมี
เจ๊หมี
มะนาวใช่ครับ
อ้า
อันนี้แบบไม่มีเราเลือกมาให้แล้วครับไม่ต้อง mix and match เป็นยำคลุกคลิกครับ
โคตรอร่อยอะ
อร่อยเลยอะโคตรอร่อยเลย
ไม่ต้องปรุงอะมันหอมมะนาวรู้ว่าใช้มะนาวแบบมะนาวจริงๆอะ
ครับมะนาวแท้ครับ
รสชาติมันกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงเลยอะ นอกจากนั้นนะคะเส้นเหนียวนุ่มยุ่มชื่น
ของผมมาฝั่งนี้ดีกว่าอ้าวอันนั้นเกมอี
ครับอันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้แห้งหมูกรอบครับ หมูกรอบเราก็จะพยายามเลือกที่แบบมันมีมันแบบน้อยๆครับไม่เยอะจนเกินไปครับ
อืมอืม ขอชิมชามนี้หน่อย
ครับอันนี้ก็มีน้ำซุปให้ลองชิมครับ
อันนี้เป็นแบบมีน้ำซุปนม
ใช่ครับแบบน้ำครับ
อืม
อ่ะใครอยากจะมาร้านนี้แนะนำพิกัดหน่อย
ครับ ร้านอยู่ปากซอยอารีพหลโยธินซอย7นะครับอยู่ชั้น2ครับผม
ครับผม ต้องมองป้ายดีๆหน่อยเพราะว่าทางขึ้นจะเล็กหน่อยคือ
อ่าใช่ครับ ข้างล่างเป็นร้านตัดผมครับ
สมมติถ้าเข้าซอยอารีมาคุณเดินเข้าตามป้ายมามันจะเป็นตอกเล็กๆแล้วจะมาโผล่เวิ้งโครงการตรงนี้
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สังเกตขวามือจะเป็น Never Say Cutz
อ่าใช่แล้วเราอยู่
ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งเนี้ย Never Say Cutz แต่อยู่ฝั่งในโครงการ
ใช่ครับ
นะฮะเดินขึ้นมาต๊อกต่อยต๊อกต่อยต๊อกต่อยขึ้นมากระดึบกระดึบมาถึงชั้น2ได้
ใช่ครับ ครับลำบากนิดนึง
นะฮะแล้วก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยเอาล่ะแน่นอนนะครับมาถึงร้านนี้อร่อยมากๆเลยทีเดียวครับสิ่งที่เราจะมอบไว้เป็นที่ระลึกครับและเป็นเครื่องเตือนความจำว่าแจ็คไรเดอร์พาครัวตัวเอ็มมาถึงที่นี่แล้วกับน้องทิชาโอเคมอบไปเลยครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวพันเส้นของเรานั่นเองนะครับอร่อยจริงๆและแน่นอนครับใครอยากจะดูบรรยากาศนะครับของรายการย้อนหลังนะฮะอยากอัปเดตภาพนะครับในวันที่เรามาถ่ายแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของเราตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับกับ M Kitchen Thailand นั่นเองนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาครับพร้อมกับเมนูเด็ดๆและภาพยนตร์ที่ถูกใจเราจนเป็นเรื่องให้เรานั้นต้องมาหาอะไรกิน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วครับผมแต่ว่าวันนี้หมดเวลานะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
ไม่ไงไม่ลงตัวใช่ไหม
ไม่ลงตัวแต่ก็เป็นชีวิตชานะ
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งคน
ลุมกระทืบทิชาอยู่ตอนนั้นจริงๆเรามาจัดงานแต่งงานที่ยังได้นะ
วันไหนดีอะคะเดี๋ยวดิวบุ๊กก่อน
เรามาจัดงานที่ทิชาที่นี่ยังได้นะ
อ๋อ ยังไม่มีคนขอเลยค่ะ
ยังให้คนขอเลยที่เขาพบกันอยู่
คิดว่าน่าจะไม่ขอด้วย
<laughs>